สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรีวิวผมสั้น เคสนี้ผมจริงลูกค้าสั้นแล้วก็บางมากเลยนะคะ อันนี้หลังต่อเสร็จก็จะหนาสวยไม่เห็นปมเลยนะคะ
ไม่สยายผม
เทคนิคที่ต่อให้น้องคนนี้ต่อแบบเคราตินนะคะ
ส้มไม่สยายผมเหรอ ส้มไม่สยายผมข้างหลังเหรอ
เป็นเทคนิคที่เหมาะสำหรับสาวๆที่ผมสั้นต้องการต่อยาวและต้องการความเบาสบายเนียนเรียบไม่เห็นปมนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะต่อผมนะคะ
อืม
หน้าร้านอยู่ห้างแกรนด์พลาซ่าชั้น1 ตรงข้ามกับเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะ สอบถาม inbox มาทางเพจร้านได้เลย หรือโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เรามาดูตอนเสร็จแล้วกันนะคะ สวยเป็นธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
ว้าว
รับรองค่ะว่าใครมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ
โอเค บ๊ายบายหน่อย
สวัสดีค่ะ